ครูบาเป็นคนที่ มีแต่มโนภาพอยู่ในหัว นะแล้วชัดด้วยถ้ามันเริ่มเกิดแสงสว่างขึ้นนะ ถ้านั่งไปปุ๊บเริ่มที่แรกมันจะเริ่มเป็นแสงยิบยิบยับยับยิบยิบยับยับนะเป็นขาวในดำเป็นแดงในดำเป็นเขียวในดำคือมันเปลือกตามันสีดำเราปิด แต่โดยนิสัยจริตเรามันเพ่งแสง มันจะจับแสงมันไม่สนใจลม หรือว่าครูบาเคยฝึกมาอย่างนั้นก็ไม่รู้ พอเห็นพวกนี้ปุ๊บรู้สึกว่า มันถูกจริต ก็เลยเอาพยายาม กำหนดแสงนั้น ไม่ให้มันหายไป พอกำหนดแสงนั้นก็เริ่มสว่างจ้าขึ้นจ้าขึ้นจ้าขึ้น พอแสงมันเริ่มสว่างขาวโพลนไปหมดปุ๊บ ทีนี้แหละมันจะเป็นมโนภาพ มันจะเหมือนความรู้ที่มุดเข้าไปในแสงนั้นแล้วจะเกิดเป็นมโนภาพนี่เขาเรียกว่า จิตรวมเฉียด อุปจารสมาธิ เฉียดนะ ยังไม่เป็นอุปจาระนะเฉียด แค่เฉียดอุปจารสมาธิ คนที่พอมีนิสัยวาสนาที่เป็นนิมิตเหล่านี้จะปรากฏขึ้น แต่มีน้อย มีน้อยมาก ระหว่างนี้ความรู้สึกทางกายนี่จะ แทบระลึกไม่ได้แล้วไม่มีแล้ว นะมันเหมือนเรานั่งฝันนอนฝัน มันเหมือนความฝัน รวมเฉียดตรงนี้ก็จะเริ่มแสดงอาการต่างๆขึ้นมา กำหนดดูใบไม้นี่เห็นถึงเซลล์ กำหนดมุดไปตามผิวหนังนี่ จะพูดถึงอะไรเขาเรียกอะไรโมเลกุล เห็นถึงขนาดนั้น มันยิ่งกว่าเครื่องเอ็กซเรย์อีก